สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาเปิดขาย รังเก็บใส่ครืนหลักครืนแขวนครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์สิพาไปชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกันไกลๆเลยครับผมนี่ฮะ นี่เป็น ขนาดรังเก็บ ครืนหลักครับผมมีความยาวตัวหนอนอยู่ที่ วัดจากขาอยู่ที่ นี่ ถึงปลายอยู่ที่22นิ้วครับผม เนี่ยความยาวอยู่ที่22นิ้ว เนี่ย ส่วนขอบรังเก็บเบอร์300เนี่ย22อยู่ที่ประมาณ27ครับผมยาว27นิ้ว นี่ก็เป็น รังเก็บใส่ครืนหลักครืนแขวนครับผม ใส่ครืนหลัก นี่ฮะ ใส่ได้ บ่วง4นิ้ว 4.5 5 นิ้ว 5.5 นิ้วครับผม เปิดขายอยู่ที่ อันละ35บาทครับผมอันละ35บาท เดี๋ยวชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนนี่ฮะของตะเข็บ นี่ฮะ สังเกต นี่ฮะตะเข็บได้ความละเอียด ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์รับประกันให้เลยครับผมสินค้าเนื้องานก็ตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผมนี่ฮะ ตะเข็บสวยครับผม ตัวนี้ความแน่นนี่รับประกันให้ครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวสิพามาชมกัน หลายๆชิ้นครับผมเพื่อความชัดเจนในการซื้อขายเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาชมกัน นี่ฮะ สังเกตเนื้องานความละเอียดครับผมดูที่ตะเข็บบ่มีบิดเบี้ยวครับ อยู่ในแนวเดียว นี่ฮะ อันละ35บาทครับผมส่วนค่าจัดส่ง รายละเอียดการซื้อขายเดี๋ยวค่ายเซียนครืนสิพิมพ์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยครับผม ตัวนี้ก็เพื่อความชัดเจนในการซื้อขายค่ายเซียนครืนก็ขอ เห็นเป็นคลิปวิดีโอครับผมลงขายเพื่อลูกค้าที่ได้ชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน นี่ฮะ นี่ฮะ ถ้าใส่บ่วง5นิ้วแล้วความยาวของตัวหนอนสิเหลืออยู่ นี่ฮะประมาณ4นิ้วครับผมประมาณ4นิ้ว นี่ฮะตัวหนอนสิเหลือจาก นี่มาหาปลายครับผม ตัวนี้เป็นบ่วง5นิ้วนะครับผมบ่วง5นิ้ว ใส่มาแล้วสิเหลืออยู่ประมาณ4นิ้ว นี่ครับ อันละ35บาท นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็ขอ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ